สวัสดีครับ อยู่ผมอีซ่าเกมมิ่งนะครับ วันนี้เราจะมาชี้แจงเกี่ยวกับการเข้าค่ายพักแรมลูกเสือนะครับ จะเป็นไงกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม โอเค เริ่มครับ นะฮะก็ นะครับ ก็มันมาวันที่ สิบสามถึงสิบห้า นะครับ ก็ผมจะไปเข้าค่าย ลูกเสือนะครับ ที่เศรษฐีรีสอร์ทแอนด์แคมป์นะ ซึ่งเขาบอกเลยว่า สิบสามถึงสิบห้า ผมจะไม่ลงคลิป ที่ผมอาจอาจจะลง สิบเอ็ด หรือ สิบสอง ผมไม่รู้นะ ก่อนเข้าค่าย นะครับ ก็รายงานตัวนะครับ เดินทางออกจากโรงเรียนไปพิพิธภัณฑ์นะครับ ไปพิพิธภัณฑ์เรื่องของโอ่งนะฮะ แล้วก็ เดินจะเดินทางไปก็ถึงค่ายอืมอีกแล้วงั้นเหรอ นึกว่าแกนี่ทำไมมันไม่เปลี่ยนอีกสักทีนะเออค่ายธนาสำริดไม่ใช่นะฮะ ตัดออก แล้วก็ไปถึงปุ๊บก็มันจะมีพิธีเปิดนะครับ เข้าที่พักอะไรประมาณนี้ แล้วทานอาหารนะครับ กิจกรรมอะไรพฤติกรรมนะฮะ อ่า นี้อาจารย์อธิบายให้ครับ กิจกรรมอะไรพฤติกรรมก็คือ เอาความเคยชินคุ้นชินเคยที่บ้านเนี่ย เอาออกไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศให้การเข้าค่ายมันดีขึ้นนะฮะ ไม่นั้นจะโดนลงโทษเอา สาธิตการดำรงชีพนะครับ ในป่า สร้างเสริมระเบียบวินัยนะครับนะระเบียบแถวรับกินข้าวเย็น แนะนำกิจกรรมนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะ กิจกรรมพัฒนากลุ่มสัมพันธ์ฐานผจญภัย อันนี้แหละแปลกๆนะ วันแรกมาในตารางเนี่ยมันก็แปลกสองอันแล้วนะฮะ ละลายพฤติกรรมกับฐานผจญภัย นะฮะ เสร็จแล้วก็รับประทานอาหารว่างนะฮะ แล้วก็นัดหมายกิจกรรมนอนนะฮะ แล้วก็พักผ่อน จริงพักผ่อนเนี่ยจริงๆอ่ะไม่ถึงแปดชั่วโมงด้วยซ้ำไปถ้าไปเข้าค่ายลูกเสือนะฮะอันนี้ เคล็ดลับนะ ทุกที่ทุกที่ถ้าไปเนี่ยประมาณห้าชั่วโมงหกชั่วโมงนะฮะ นะต่อวันที่สองฮะ โอเคต่อมาก็ออกกำลังกายนะ ทำภารกิจส่วนตัวคงไม่ได้ทำตัดออกนะฮะ และประทานอาหารเช้านะครับทดสอบกำลังใจนะ เห็นไหมครับทดสอบกำลังใจมาตอนแปดโมงฮะ นะ คือต้องบอกเลยว่ามันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่อ่ะ นะ แล้วก็เดินทางไกลนะสถานที่ก็บอก ทดสอบกำลังใจสถานที่รับกิจกรรม เออเนี่ยแปลกๆนะ แล้วก็เดินทางไกลครับ ประกอบอาหารนะฮะเออดีเว้ยเดินอาหารเดินทางไกลชั่วโมงหนึ่ง ถ้าผมจะถ้าผมไปนั่นน่ะ เดินทางไกลอ่ะ ส่วนใหญ่จะสองชั่วโมงนะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังอีกรอบกับประสบการณ์การเข้าค่ายทั้งหมด นะประกอบอาหาร ยาเสพติดเออนี่แหละ นี่แหละปัญหาเลยความ ยาเสพติดเนี่ย เด็กช่วงนี้นะอยากรู้อยากลอง แล้วก็เตรียมการแสดงนะครับเพราะจะมีรอบกองไฟนะวันวันที่สิบสี่ ภารกิจส่วนตัวเปลี่ยนเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรเงี้ยรับประทานอาหารซักซ้อมพิธีการรอบกองไฟ แต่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 ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นมัน การแสดงตลกแล้วโอ้โห รับประทานอาหารว่าง นะครับเคล็ดลับครับการถ้าสมมุติมีรอบกองไฟ แน่นอนว่าโอกาส ที่จะนอนเที่ยงคืนเยอะนะครับเพราะว่า ทุกค่ายที่ผมไปมาเนี่ยส่วนใหญ่เที่ยงคืนหมดเลยนะเฮ้อ แม้บางคนยังไม่นอนเลยเที่ยงคืนน่ะ งำงำงำอะไรก็ไม่รู้ฮะโอเคก็ สิ่งที่แปลกที่สุดนะครับทดสอบกำลังใจความรู้ทั่วไปยาเสพติดคือไม่แปลกครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงวัยรุ่นนะฮะ มาวันที่สิบห้าโอ้โหเยอะเกินไป ตารางน้อยก็เยอะเกินไป นะฮะ นะครับวันที่สิบห้าคือวันสุดท้ายนะก็คือไม่ลงคลิปตั้งแต่สิบสามถึงสิบห้าเพราะว่าโทรศัพท์ก็โดนยึดนะ ตื่นนอนอันนี้ตัดออกเลยปิ้ว นะครับภารกิจส่วนตัว รับประทานอาหารเช้านะครับนะ ทบทวนกิจกรรมเออ สรุปกิจกรรมทั้งหมดที่เราอบรมฝึกกันมานะครับแล้วก็มีพิธีปิด รับประทานอาหารกลางวัน แปลก มีแปลกอีกแก นะแปลกอีกแก มาอยู่ไปมาอยู่ไป คอมโบสามเคล็ดลับนะครับ อ่า ว่างว่างว่างนะฮะ โอเค มามายังเสือ ก็มาเรียนลูกเสือได้ไงก็คือตอนปหนึ่งนะฮะเขาใส่ชุดลูกเสือเราก็เรียนแล้วไงแต่เด็กสมัยนั้นก็ไม่รู้หรอกมายังไงอ่ะเออ อยู่อย่างเสือเราก็ใส่ชุดลูกเสือเราก็เรียนลูกเสือไปอยู่ไปนะฮะ ไปอย่างเสือก็คืออะไร หลังจาก ถ้าใครสมถ้าใครอยู่มสามเนี่ยปีถ้าใครจะมันจะมีต่อสายสามัญสายอาชีพ ก็อาจจะไม่ได้เรียนส่วนสายอาชีพเนี่ยอาจจะเรียน วิสามัญนะ อันนี้เคล็ดลับนะครับ นะแปลกอยู่อย่างเดียวแหละที่เหลือก็ไม่ค่อยแปลกนะครับพิธีปิดนะครับซักถามปัญหา ผู้แทนกล่าวแสดงความรู้สึกอ๋อเดี๋ยวผมจะมาแสดงความรู้สึกให้นะฮะว่าเป็นยังไงในประสบการณ์นั่นแหละ นะครับนะ ประกาศฝึกอบรมครั้งสุดท้ายนะครับประธานให้โอวาทนะครับทบทวนคำพยาน หนึ่งข้าจะจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ข้อสอง จำไม่ได้ <laughs> ไม่รู้อ่ะข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อข้อสามข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือเออนะใช่นะครับคำปฏิญาณมีสามข้อกฎมีสิบข้อไม่ใช่คำปฏิญาณมีกี่ข้อสิบข้อครับถุย <laughs> พิธีปิดรอบเสาธง สวดมนต์สงบนิ่ง เอาประมาณนี้นะครับ พิธีปิดนะ ไม่ค่อยมีอะไรไปเปลี่ยนแปลง สามัคคีชุมนุม ใครร้องไม่ได้นี่ก็บ้าแล้ว นะ บางคนยังร้องผิดนะ เออ แต่ร้อง <laughs> เรา นะฮะ นี่มันเสียงไง แล้วก็เดินทางกลับห้าโมงเย็น คือช่วงนั้นอาจจะนี่ก็ได้นะ จริงๆอาจจะมีคลิปค้างที่อัดต้องอัดไว้นะฮะ ที่ยังไม่ได้อัดก็ต้องอัดในวันนั้นน่าจะหมดแหละ ตอนนี้ก็บอกเลยว่า สุดทางกับชีวิตนะครับ กับ สิบเก้า ซับสไครบ์ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าช่อง YouTube ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับผม อ้าว ใครวะเนี่ย อ๋อ อิซ่าเกมมิ่งนั่นเอง ผู้ติดตามตอนนี้ สิบเก้า คนนะฮะ อ่า นะ ตอนนี้ก็มีคลิปอะไรบ้าง อ่ะ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆ สมหยุด โอ้ สองวิวเองยังไม่ผมยังไม่ได้เช็คเลยนะฮะเนี่ย นะ ฮีโร่เกียร์สปอตไลท์นะครับ ทหารจอมเผด็จการ การสู้รบจักรพรรดิ กว่าจะเป็นประเทศไทยได้ <laughs> นายยิ้มแฉ่งนะฮะ นะ การต่อสู้ นะครับ ประมองอัดกับไททัน โอ้ สี่สิบหก วิวแล้วนะฮะ ลุงโชเล่ พี่โตแอนคงแบกลงศพนะ ช็อตเก็บระเบิด โกคุงนะฮะ กาลาสั่งตาย ไม่ค่อยมีใครดูนะ เอาจริงอ่ะ เออ นะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ เออ ก็ดีนะ ถือว่าดีนะ นะ โอเค เราจะมาดูกันว่า สิบห้า อันดับ สิบห้า อันดับมีอะไรบ้าง ที่หนึ่งก็เมาคีล่าสัตว์ นักตีตูดอันดับสอง อยู่ในทูน อันนี้อันดับสามนะครับ นะ อันดับสี่นะ นะครับ มี เอส หนึ่ง เอส สอง นะฮะ อ่า วิบวับนะครับ อันดับห้า ควายเกติ้นอันดับหก สปอยเอวีเอ็มอันดับเจ็ด ธงชาติขึ้นไม่สุดอันดับแปด บิงโก บิงโกไฮไลท์อันดับเก้า หนึ่งสี่สองอันดับสิบนะฮะ บิงโกฮอลิเดย์ไฮไลท์อันดับสิบเอ็ด ประยุทธ์โชว์ของดีอันดับสิบสองฮะ บิงโกไฮไลท์ครับ อันดับสิบสาม เจ็ดสิบหกนะ เด็กชายประยุทธ์ครับ อันดับสิบสี่ แล้วก็บิงโกอันดับสิบห้านะครับ นะ ตอนนี้มันยังไม่เปลี่ยนแปลงอะไรมากหรอกนะ เดี๋ยวก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปกับช่องผมเมื่อสิบเก้าวิว ตอนนี้ สี่พันห้าร้อยห้าสิบสาม วิวแล้วนะครับ ก็ ไม่มีอะไรจะพูดมากนอกจากว่าสวัสดีครับ